สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านเรือนไทยแท้ๆเลยนะครับ สร้างแบบโบราณ ใช้ไม้มงคลเก้าอย่าง เป็นไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้ที่ปลวกไม่กินเลยนะครับ มีพระยุง มะค่า แดง เต็ง ประดู่ ลัง ทองหลาง เป็นต้นนะครับ และบ้านเรือนไทยหลังนี้ไม่ได้ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียว ใช้เดือยหรือลูกซิ่วไม้แทนตะปูเลยนะครับ เป็นบ้านเรือนไทยที่สร้างได้อย่างสวยงาม จึงเรียกได้ว่าเป็นเรือนมงคลสูตร สร้างตามตำราพิชัยยุทธ เรือนไทย ภูมิปัญญาแห่งสถาปัตยกรรมของคนไทยแท้ๆเลยนะครับ เสน่ห์ของบ้านเรือนไทยมีความระเมียดระไมในการตกแต่งโครงสร้างออกแบบลักษณะของตัวบ้านนะครับ ให้สอดคล้องกับสภาวะแวดล้อม ทั้งด้านที่ตั้ง ภูมิศาสตร์ อากาศ และการใช้งานคงทนยาวนาน การก่อสร้างก็จะมีการกำหนด ฤกษ์ยาม ทิศทาง การก่อสร้างตามตำราโบราณเลยนะครับ บ้านเรือนไทยหลังนี้นะครับ มีเรือนทั้งหมด ห้า หมู่ เก้า ห้อง และมี หนึ่ง ห้องครัว ส่วนห้องครัวจะแยกออกจากตัวเรือนไทยไปอยู่ด้านข้างของเรือนไทยนะครับ มีหอพระหรือห้องพระ หนึ่ง หมู่ มีหอกลางบ้านหรือศาลาที่ตั้งอยู่กลางชานหนึ่งหลัง สำหรับเป็นที่นั่งเล่นหรือเป็นที่รับแขกนะครับ และก็มีอีกสองห้องน้ำนะครับ มีบ้านเรือนไทยอีกหนึ่งหลัง สร้างด้วยไม้สักทอง ตั้งอยู่กลางสระน้ำ ขนาดของตัวบ้าน สิบคูณยี่สิบ เมตรนะครับ พื้นบ้านก็จะปูด้วยกระเบื้องหินอ่อน สีอ่อนๆ มองแล้วสบายตาสวยงามด้วยนะครับ มีบ้านน็อกดาวน์อีกสองหลัง และมีโรงงานผลิตน้ำดื่มอีกหนึ่งหลัง ผลิตน้ำดื่มแบบอุตสาหกรรมที่ได้รับมาตรฐานมีอย.รับรองคุณภาพด้วยนะครับ ตอนนี้โรงงานก็กำลังดำเนินกิจการอยู่ด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่นะครับ ท่านก็สามารถที่จะดำเนินกิจการต่อได้เลย ส่วนบ้านเรือนไทยก็พร้อมอยู่เหมือนกันนะครับ ท่านหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย บ้านนี้ดี บ้านนี้อยู่แล้วรวย อยู่แล้วมีความสุขนะครับ แล้วก็ยังมีศูนย์อาหารพร้อมห้องครัวและที่จอดรถขนาดใหญ่อีกหนึ่งหลังด้วยนะครับ บ้านเรือนไทยหลังนี้นะครับ สร้างขึ้นบนเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ราคาขายยกแปลง รวมทั้งหมดนะครับ ทั้งบ้านทั้งที่ ราคาอยู่ที่ หกสิบ ล้านบาท ส่วนในพื้นที่ของแปลงที่ดินมีสระน้ำอยู่ สี่สระนะครับ ขนาดของสระแต่ละสระ สระที่หนึ่งกับสระที่สองขนาดเท่ากันนะครับ ขนาดของสระสองงานลึก สิบ เมตร สระที่สามกับสระที่สี่ก็เท่ากันนะครับ ขนาดของสระแต่ละสระหนึ่งงานลึก สิบ เมตร มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับ ส่วนสระทางด้านหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีองค์ปู่พญานาค ปู่มุจลิน องค์ใหญ่เจ็ดเศียรนะครับ พ่นน้ำได้ทั้งเจ็ดเศียรเลยนะครับ บริเวณพื้นที่โดยรอบแนวเขตแดนของแปลงที่ดิน สามสิบห้า ไร่ ทางท่านเจ้าของที่ดินท่านได้ขุดเป็นคันดินรอบแนวแปลงที่ดินทั้งหมด สามสิบห้า ไร่เลยนะครับ ส่วนทางด้านหน้าบ้านนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนลาดยางรพชขนาดใหญ่เลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะวิ่งไปที่จังหวัดชัยนาท ไปประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ประมาณ สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไปประเทศพม่าไม่ไกลเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจที่อยากจะอนุรักษ์บ้านเรือนไทยโบราณแท้ๆหลังนี้ไว้นะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้นะครับ เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นทางผ่านที่จะไปประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ